จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel iNat94 นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA 17 นะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ผมจะมาสอนให้ทุกคนรู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ถึงจะได้ใบสีม่วงเนี่ยครับ Raheem Sterling ใบ Special Card เนี่ยครับ ก็นี่เลยครับผม PL Player of the Month นะครับผมนั่นก็คือPremier League Player of the Month นะครับ ก็ถ้าเราอยากได้ Raheem Sterling ใบสีม่วงนี่นะครับ การ์ดดูแบบโคตรเทพมากครับ 84 โอ้โห วิ่ง 95 ครับ เกือบจะเร็วเท่ากับโอบาเมยังแล้วครับผม เลี้ยงบอลก็ 89 เย็ดเคแล้วก็ยิง 80 นะครับ Raheem Sterling ดูโหดมากครับ แต่ก่อนเราจะได้ใบสีม่วง Raheem Sterling นี้นะครับ เรามี 3 quest ในPremier League Player of the Month เนี่ยครับ เราต้องทำก็นี่เลยครับผม quest อันที่แรกนะครับ Manchester City นะครับ เราต้องการ 11 ตัวเล่นนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็นี่เลยครับผมนักเตะแมนซิตี้ของผมนะครับ แบบถูกๆเลยนะครับเนี่ยถูกๆมากเลยครับ นี่เดี๋ยวดูครับ 10,000 5,000 4,800 2,100นะครับ นาบัส 3,500 เฟอร์นันโดนะครับ 1,900 คอลอรอฟ 1,900 คลีชี 4,500 ซันยา8,600 นะครับ แล้วก็ซาบเลต้า9,100แล้วก็แพงที่สุดนะครับในทีมของผมก็นี่เลยครับผม Claudio Bravo 85 rating อะครับ แล้วก็ quest ที่ 2 นะครับผม Premier League อันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมโชว์ทีมที่ผมสร้างมาให้นะครับ ถูกที่สุดนะที่ผมสร้างก็นี่เลยครับเบโกวิชอยู่โกนะครับผม แบ็กซ้ายโมเรโนตรงกลางวิลเลียนไม่ใช่วิลเลียน วิลเลียมส์ จอห์นเทอรี่ แล้วก็อีวานโนวิช ปีกขวาลาเมล่าซิเกอร์สันตรงกลางกับออสการ์นะครับ เพโดรปีกซ้ายกองหน้าโลเปส แล้วก็ซาลิมานี่ครับผม เดี๋ยวดูราคาครับ โลเปสผมซื้อมา2 2,900ซาลิมานี่นะครับผมซื้อมา 4,800อ่ะ เพโดร 4,400 ออสการ์ 5,800 นะครับซิเกอร์สัน2,400ครับ ถูกมากลาเมล่า 2,800 ถูกครับ อีวานโนวิชนี่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมในแพ็คมันได้ครับ จอห์นเทอรี่ 6,000 นะครับ ถูกมาก 84 rating จอห์นเทอรี่เนี่ย อัชลีย์วิลเลียมส์นะครับ first owner นี่ผมแพ็คได้นะครับ ก็เลยไม่ได้เสียเงิน ไม่ได้เสีย coin สักบาทครับ แล้วก็ แบ็กซ้ายนะครับโมเรโน 3,400นะครับผม แล้วก็อยู่ในโกแบโกวิช 7,100นะครับ ทีมที่ผมสร้างเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไม่ผิดนะครับ ไม่เกิน 30,000อะ30,000 coin นะครับ ก็ quest ที่ 2 นี่นะครับผม Premier League นะครับ เราจะได้ 2 Rare Gold Pack นะครับ แพ็คละ 25,000 ได้ 2 แพ็ค แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมอังกฤษทีมอังกฤษอะ full team อังกฤษเลยครับ นี่เลยครับผม ทีม full team อังกฤษ อันเนี้ยถูกที่สุดเลยครับเนี่ยโจฮาร์ตนะครับผมเริ่มจากผู้รักษาประตูเลยอะผมซื้อมา 6,400นะครับผมริเคโฮ6,400 เหมือนกันครับ จากเกียวค่า 3,800 นะครับการ์ฟบารี่500 coin เว้ยแกลนจอห์นสัน900 coin ครับไรอันเบทรน1,500นะครับผมไมเคิลคาริก1,500นะครับทอมคลเวอรี่นะครับ505 ครับผมโนเบิล750 ครับลีออนบริตันนะครับซื้อมา 600 coin เว้ยอันดี้คาโร750 coin นี่แหละครับทีม full team อังกฤษของผมที่ถูกที่สุดเลยอะอันนี้เลยครับไปสร้างได้ถ้าใครอยากได้ใบสีม่วง Raheem Sterling นะครับเย็ดเคเว้ย ได้ละ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับผม Player of the Month complete ได้ Raheem Sterling แล้วการ์ดแบบเท่มากครับ ใบสีม่วง Raheem Sterling ก็นั่นแหละครับผมเทคนิคของผมนะครับ ที่จะ unlock Raheem Sterling ใบสีม่วงได้นะครับ 84 rating Raheem Sterling Special Card เนี่ยครับ ก็ทำแบบผมนั่นเลยครับ มันถูกที่สุดแล้วครับในตลาดนะก็ก่อนจะไปมาเปิดแพ็คที่เราได้จาก Raheem Sterling Challenge Squad Builder Challenge มาเลยดีกว่าครับมา Premium Gold Place Pack แพ็คแรกครับมาเปิดอันนี้ก่อนเลยมา Eden Hazard Hazard Rare โอ้โห ใครวะ โอ้โห เอนไดใคร โอ้โห ทำไมทำอย่างนี้กับผม EA โอเคครับ เน่าไปแล้วครับ แพ็คแรกเน่าครับผม แพ็คที่ 2 Rare Gold Pack นะครับผมมี 12 item Rare ทั้งหมดเลยครับ แพ็คนี้ดี แพ็คนี้ดี ขอร้อง อุ้ยไม่ใช่สีดำว่ะ อุ้ย โอ้โห นึกว่าจะเป็นโกดิน ผมนึกว่าจะเป็นโกดินครับผม ถ้าโกดินเนี่ยอาจจะแพงนะครับ แต่กิมิเนสครับผม โอ้โห กิมิเนส มีใครอีกกาเซียครับ แล้วก็บาโร โอ้โห เสียดาย เสียดายครับ โอเค Rare Gold Pack ที่ 2 นะครับผม ขอร้อง ขอแบบ walk out โอ้ย เฮ้ย โอ้ โนริโต โนริโต ผมเพิ่งขายแมนซิตี้โนริโตไปครับ เมื่อกี้มันเอา return มาให้ผมอีกแล้ว โนริโตครับ อุ้ย คากาวะ ลันซีนี่ มูเรียล โอ้ยแพ็คนี้โอเคครับ โอเคครับผม แพ็คสุดท้าย ขอแบบ walk out หรือว่าใบสีดำ Mega Pack ครับ ผมไม่อยากกดเลยเว้ย ผมไม่อยากกดครับ มา Mega Pack โอ้โห โอ้โห รูเฟ รูเฟเยอีกแล้ว 85 รูเฟเยครับ โอ้โห มาทำไมวะ ทำไมไม่เป็นโลริส รูเฟมีใครอีกครับ มาเทียครับ ซันเชส ผิด ไม่ใช่อเล็กซิสซันเชสนะครับ แค่นั้นนะผม โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมก่อนจะไปนะครับ กดปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้เลย แล้วก็มาพบหาผมได้ด้วยนะครับ ที่ Facebook inat94 ลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมลาไปก่อนแค่นี้ เจอกันใหม่ครับคราวหน้า สวัสดีครับ เช็ดแล้วครับ What?
A few moments later.